ภาษาไทยค่ะ
ภาษาอังกฤษค่ะ
หนูก็ภาษาอังกฤษเหมือนกันค่ะ
ภาษาไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วยแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างคะ
หนูชื่อนาดาค่ะ
ชื่อพิมพ์ค่ะ
ชื่อไอติมค่ะ
ชื่อไอดาค่ะ
อยู่โรงเรียนอะไรกันคะ
โรงเรียนปินค่ะ
โรงเรียนปินค่ะ
ถ้าตื่นขึ้นมาแล้วน้องสามารถพูดได้อีกภาษาหนึ่งทันทีเนี่ย น้องอยากจะพูดภาษาอะไรคะ
ภาษาไทยค่ะ รู้สึกว่าน่าจะง่ายสุดสำหรับการใช้ชีวิตหนูค่ะ
ภาษาอังกฤษค่ะ เพราะว่าแบบจะได้คุยกับต่างชาติรู้เรื่องค่ะ
หนูก็ภาษาอังกฤษเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันใช้ได้ทั่วโลก
ภาษาไทยค่ะ ง่ายดีค่ะ
ไปนะ สมมติว่าตอนนี้น้องได้อยู่ประเทศนั้นจริง ๆ เนี่ย แล้วต้องใช้ภาษานั้นแบบจะเต็มใช้ชีวิตอยู่เลยเนี่ย คิดว่าเราจะรอดไหม
น่าจะอยู่ได้แต่คุยเฉพาะกับคนไทยอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าอังกฤษน่าจะไม่ค่อยได้ค่ะ
น่าจะรอดอยู่นะคะ เพราะว่า หนูเอ็ก extrovert
ก็น่าจะรอดอยู่ค่ะ เพราะว่าแบบก็เรียนรู้ภาษาเขาไปเรื่อย
แล้วถ้าได้มีเพื่อนต่างชาติคนหนึ่งเนี่ย อยากให้เขามาจากประเทศไหนคะ แล้วก็อยากจะสอนเขาเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับประเทศไทยค่ะ
คนอังกฤษค่ะ คนอเมริกา อยากจะสอนให้เขาเรียนรู้วัฒนธรรมเราค่ะ ว่าแบบมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ๆเหมือนเหมือนคนนี้เลยค่ะ
หนูชอบคนเกาหลีค่ะ เพราะว่า <laughs> หนูไม่รู้ว่าหนูชอบการพูดพูดของเขา ใช่ อยากให้เขาเรียนรู้วัฒนธรรมของเรา ประเพณีสงกรานต์หนูชอบเล่น
ประเทศจีนค่ะ
ใครอย่างเงี้ย
เออวัฒนธรรมไทยค่ะ
อ่า